โอเค สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แต่ว่าครั้งนี้ก็จะ มาอยู่ในการใช้อาวุธของทีม Marsoc นะครับผม โอเค ผมจะออกเสียงกากานิดนึงนะครับ ก็เอาเป็นว่าทีมสีนี้แล้วกัน หมวกสีครีมนะครับ สีแทนหรือสีอะไรก็ช่างมันเถอะ โอเค ผมจะมาสอนเบื้องต้นในการใช้อาวุธปืนของทีมทีมนี้นะครับผม โอเค ซึ่งในทีมนี้มันจะอาวุธหลายๆอันเนี่ยระบบปืนจะคล้ายๆกันหมดนะครับ เอาเป็นว่าผมจะเลือกสักปืนแล้วกัน เอาเป็นปืนที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือ สกาแล้วกันนะครับ โอเค ซึ่งปืนสกานะครับ ส่วนใหญ่แล้วอ่ามันจะยิง full auto นะครับ นี่นะฮะ สกานะครับ เราจะมายิงก่อนสักนัดสองนัดนะครับ นี่นะครับ โอเค ส่วนวิธีการ reload ของปืนนี้นะครับผมก็จะง่ายกว่าทีม Walk นิดนึงนะครับ เพราะว่าแค่กด controller ขวาด้านล่างนะครับ แค่กดปุ่มด้านล่างของ controller ขวานะครับ มันก็จะ ร่วงลงมาให้เราเลยนะครับ เราไม่ต้องหยิบนะครับ แต่ว่าถ้าแม็กยังเต็มอยู่ก็ก็ก็ต้องเก็บขึ้นมาแล้วก็ เช็คก่อนนะครับ หรือไม่ก็อีกเทคนิคนึงนะครับ คือกดลงมานะครับ เอามือหยิบเลยนะครับ เป็นวิธีการเช็คกระสุนนะครับ กระสุนตอนนี้น่าจะเหลือสี่นัดหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ เรายิงดูก่อน บวกกับในปืนอีกหนึ่งนัดก็ประมาณห้านัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า what the fuck มีกี่นัดนี่เฮีย โอเค เอาเป็นว่าน่าจะมา <laughs> น่าจะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเค ส่วนอีก ส่วนทีมนี้นะครับ จะไม่สามารถเอ่อทำได้เหมือนทีมที่แล้วนะครับ คือการ เนี่ยทำอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะได้แหละ คือแบบนี้ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ ไม่ professional นะครับ ซึ่งเราคิดว่าผมคิดว่าเอ่อ drop mag release ไปเลยนะครับ ทิ้ง mag ไปเลย แล้วก็เสียบ mag ใหม่นะครับ โอเค อีกที่อ่าวิธีการหนึ่งนะครับ คือจะง่ายกว่า walk นะครับ ก็คือ อ่าคันลังนะครับ คันลังปืนนะครับ มันจะใช้ง่ายกว่าของ walk นะครับ ถ้ายิงกระสุนหมดนะครับ ดูนะครับ โอเค กระสุนหมดแล้วใช่ไหมครับ กระสุนหมดปุ๊บเนี่ย เรา drop mag ออกปั๊บเนี่ย ใส่แม็กใหม่นะครับ เราแค่กดปุ่มด้านบนขวานะครับ ของมือเรานะครับ ปุ่มด้านบน ขอเหนือที่เรากดปุ่ม drop mag นะครับ แค่กดลงไปเลยนะครับ ครั้งเดียวนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงคลิกนะครับ อันนี้ก็คือพร้อมที่จะยิงเลยนะครับ หรือว่าเราอยากจะใช้มือดึงเองก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ แต่ว่าก็นะ โอเค ส่วนอีก อ่า อันนึงนะครับ ก็คือ โหมด โหมดของปืนนะครับ โหมดของปืนนะฮะ ก็จะมีอ่า semi แล้วก็ auto นะครับ อันด้านบนเนี่ย auto อันด้านล่างเนี่ย semi นะครับหนึ่งนัดเนี่ย อันเขียนว่าเลขหนึ่งนะครับ ส่วนอันด้านล่างของอีกทีนึงมันมันเอ่อใช้ไม่ได้ครับ มันน่าผมเดาว่าน่าจะเป็น safe นะครับ ขอเดานะ ตัว A นี่คือ full auto นะครับ ตัวตัวหนึ่งนี่ single action นะครับ ก็จำเอาไว้นะครับว่าปืนทุกปืนระบบปืนไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคร่าวๆ เกือบทุกปืนในเกมนี้นะครับ ของทีม Marsoc นะครับ มันระบบเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูอีกปืนหนึ่งนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ อ่ะคลิปนี้อาจจะเสียเวลาเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าปืนแต่ละปืนมันระบบคล้ายๆกันนะครับ โอเค ผมจะเอาปืน เอ็ม สี่ นะครับ โมเดล เอ็ม สี่ นะฮะ ระบบปืนนี้เราไม่ต้องดึงคันรั้งตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะดึงก็ได้แหละ แต่ว่าไม่ต้องดึงก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ โอเค ผมจะยิงให้หมดเลยนะ โอเค พอยิงหมดปุ๊บเนี่ย เนี่ย คันรั้งค้างนะครับ ยิงไม่ได้นะครับ drop mag นะครับ ระบบปืนเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าเรื่อง damage หรือว่า fire rate แต่ละอันมันจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค เราก็จะกดปุ่มนี้นะ หรือว่าเราจะกดอีกแบบหนึ่งก็ได้ฮะ เดี๋ยวผมให้ดูทำอีกแบบหนึ่งก็ได้ โอเค แบบนี้นะครับ นี่แค่กดตรงปืนนะครับก็ได้ แต่ว่ามันจะเสียเวลานิดนึงนะครับ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับของทีม Marsoc คร่าวๆก็จะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนอะไรก็รอติดตามกันดูนะครับ โอเค